สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอพี่ตา อยู่ในป่าอีกแล้วนะคะ ยุงก็เยอะตามเคยกับพี่น้องป้องปายของพี่ตา มากันสองคนอีกแล้วค่ะทุกคน ชุดเก่านะไม่ได้เปลี่ยนชุดหรอกนะคะเข้าชุดเข้าป่าเนาะ พี่น้องพี่ตาเจอเห็ดแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เหลืองอามหลามไปหมดเลยแต่ไม่เยอะก็โอเคอยู่นะทุกคนเนาะเห็นไหมล่ะ พี่ตาเจอเห็ดแล้วค่ะทุกคนเจ้าขา เดี๋ยวพี่ตาจะขอเก็บก่อนนะคะทุกคนยุงก็เยอะมากเลยค่ะ พี่น้องพี่ตาขอเก็บเห็ดก่อนนะคะทุกคน เห็ดมันปูค่ะ นี่ค่ะ เนาะ โอ้ยุงก็เยอะ ทั้งฉีดทั้งพ่นนะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคนเห็ดมันปู ขอใส่ตะกร้าก่อนนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องป้องปาย นี่ค่ะ เนาะ นี่ค่ะทุกคนเห็ด ขอเก็บก่อนนะคะพี่น้อง FC ของพี่ตาสวีเดนพาเซฟ นี่ค่ะทุกคนงัดขึ้นมาเลย นี่ค่ะเห็นไหม มีแต่สวยๆนะคะ มันไม่เยอะแต่ก็ สวยงาม นี่ค่ะทุกคน ยุงเยอะมากเลย นี่ค่ะ กลุ่มแรกแห่งหมานนะทุกคนเนาะ พี่น้องมาเจอเห็ดดำนิดหนึ่งค่ะวันนี้หาเห็ดไม่ค่อยมาเหมือนคนอื่นเลยเจ้าค่ะ นี่ค่ะเห็ดดำ เนาะ นี่ค่ะ เห็ดดำเห็ดเหลือง วันนี้หาเห็ดไม่หมานเหมือนวันนั้นเลย มันมาป่าผิด ป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ หาเห็ดไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ มันไม่ค่อยหมานยุงก็เยอะเยอะที่สุดเลยยุง เนี่ยหาไม่มีป่าสวยนะแต่ไม่มีเห็ดค่ะทุกคน พี่น้องเพื่อนๆ พี่ตาจะเห็ดเหลืองๆอยู่นี่ 3-4 ดอกค่ะทุกคนอุ้ยเยอะอยู่เด้ เราต้องเอาตะกร้ากลับคืนก่อนอยู่ข้างในเราจะเอาตัวอยู่ข้างในเนาะ พี่น้อง FC เดี๋ยวพี่ตา ขอกลับกล้องก่อนเนอะ น้องพี่ตาเจอเห็ดอีกแล้วครับพี่น้อง FC ของพี่ตา ตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มีนะทุกคน เอาตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาตื่นเต้นมากเลยพี่น้อง นี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะนี่3 ดอกเนาะคิดว่าเนาะ นี่ค่ะ สี่สิ ไม่ใช่สามสี่ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วตรงนี้อีกสองแล้วหนึ่งไว้ด้วยนี่นะ นี่ค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ เห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะ อย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้อีกห้าหกดอกนะ เหลืองไปหมดเลยทุกคน เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวจะตีให้ดู แล้วก็จะตีให้ดู ขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีส้มอลังงามเลย นี่ค่ะ ดอกก็ใหญ่อยู่นะทุกคน ดอกใหญ่อยู่ แต่ดอกใหญ่แบบนี้กินไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่พี่น้องป้องปายของพี่ตา นี่ค่ะ เออ นี่ค่ะ อุ๊ย มีตัวทากด้วยค่ะพี่น้อง พี่เพ็ญนภา มีตัวทากด้วยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ นี่ค่ะตัวทาก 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่เพ็ญนภา เดนมาร์ก นี่ค่ะตัวทาก โยนมันไป โอ้ย ยุงเยอะพี่น้องเจ้าขา กัดทุก กัดปากนี่เราไม่ต้องไปฉีดปากแล้วค่ะทุกคน ยุงกัดปากเราไม่ต้องไปฉีดแล้วค่ะ เรามีหมอยุงให้ฉีดให้แล้วค่ะทุกคน โอ้ย ทรมานอยู่นะ หาเห็ดก็ทุกคน ยุงเยอะปีนี้ เดี๋ยวทอดกันนี่ก่อนนะจ๊ะ อ๋อ สตาร์ท พี่น้อง พี่ตาจะมาเจอเห็ดดำนะ ก็เก็บซะหน่อยเนาะ ไหนๆ เราก็มาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดดำ นี่ค่ะ มันไม่มีเห็ดเหลือง เราก็เอาเห็ดดำไปก่อนเนาะ เราไม่เอากรรไกรมา เดี๋ยวคราวหน้าจะเอากรรไกรติดมา ติดตะกร้ามาก่อนทุกคน นี่ค่ะ เห็ดดำเนาะ นี่ค่ะ เยอะอยู่นะ แต่มันก็หาเอาเนาะ นี่ค่ะ พอได้มินฟิ่งกันพอ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมนะ อันนี้เก็บก่อนดิ ไม่เอามีดแล้ว เอา นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม โอ้ย ยุงเยอะมากเลยพี่น้อง น่าเบื่อจริงๆ นี่ค่ะ เยอะอยู่นะพี่น้อง เห็ดดำ เอาไปทำผัดกะเพราหรือว่า เข้ามาเลย นี่ค่ะเห็ด เห็ดยุงไหมพี่น้อง เต็มไปหมดเลยยุง นี่ค่ะ น่าเบื่อยุง ไม่ใช่เบื่ออะไรหรอก เบื่อยุงมากเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็ดดำ เห็ดสีดำ เห็ดทัดคันตาแลนนะคะ โอ้ย ยุง มันจะแดกอะไรกันนักกันหนา ยุงนี่ก็ ยากันยุงเอาไม่อยู่เลยทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ พี่ตาคานเอานะทุกคน พี่ตาคานเก็บนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ จกกันเลยพี่น้อง ขยะทิ้งเลย นี่ค่ะ สามีไม่ได้เอาพัดลมมาด้วย ยุงเลยเต็มหน้าเต็มตาไปหมดเลย นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยยุงรำคาญยุงใส่ตะกร้าก่อนนะคะจกอะไรพี่น้อง ยุงเยอะ ไม่ได้ถ้าเอากรรไกรมามันจะตัดได้ง่ายกว่านะทุกคนนะ นี่ค่ะ โอเคป่ะปะ สเต็ง นี่ค่ะพี่น้องเห็ดสีน้ำตาลนะเอาเห็ดดำนะ เห็ดทาดคันตาเล่นนะทุกคน ยุงเยอะมากพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงยุงไหมแมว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  พี่ตาก็ไม่ไหวนะทุกคน ยุงเยอะเกินก็ไม่ไหวนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องพี่ตาเห็นอีกหย่อมนะ หย่อมเล็กๆค่ะทุกคน พี่น้องสงสัยพี่ตาจะพาเก็บเห็ดสีดำนะ เพราะเห็ดสีเหลืองไม่ค่อยมีค่ะทุกคน นะเก็บเห็ดสีดำดีกว่านะนี่นะ นี่ค่ะ มันออกไม่เยอะแต่ก็ น่ากินอยู่ค่ะทุกคนเจ้าค่ะ เห็ดสีเหลืองไม่มีแล้วก็เอาเห็ดสีดำก่อนก็ได้เนาะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดดำก็น่ากินอยู่ทุกคน นี่ค่ะนี่ค่ะ ยุงเยอะมากเลย นะเห็ดทาดคันตะแล่นนะ ทุกคน สงสัยไม่ได้เห็ดดำ ไม่ได้เห็ดเหลืองได้เห็ดดำแทนค่ะทุกคนเจ้าขาวันนี้ หายากอยู่พออันคนนะคะเห็ดเหลืองก็ มันจะหมดแล้วค่ะพี่น้องเห็ดดำจะมาแทนแล้วนะ ต้องหาดีๆถึงจะเจอทุกคนเนี่ย นี่ตรงนู้น2-3 ต้น เก็บเด็กผสมน้อยเอาไปไหนแล้วล่ะ ร่วงหักไปแล้ว นี่ค่ะ ถ้ามันแห้งนะจะเป็นสีแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมล่ะ มันเหมือนใบไม้ไหมเหมือนนะ จะได้เยอะได้น้อยนะตามพี่ตาไปดูนะคะทุกคน นี่ค่ะป่าก็ เยอะมากเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยน่าจะเอานั้นมาใส่เนาะ นี่ค่ะพี่น้องเห็ด สงสัยได้เห็ดดำอันนี้นะพี่น้องวันนี้นะ เห็ดทัดไม่มีเห็ดอันนั้นไม่มีอันเป็นเห็ดทัดมากกว่าเนาะ เห็ดอันนั้นไม่ได้แล้วพี่น้องวันนี้ เขาได้เห็ดอะไรคะ เห็ดเหลืองก็ไม่มีเห็ดไข่ก็ไม่มีเห็ดขาวก็ไม่มีนะคะวันนี้ มีแต่เห็ดอันนี้ค่ะทุกคน เห็ดทัดคันตะแลนนี่ค่ะ อันนี้กินอร่อยก่อนนะถ้า ถามคนไทยหลายๆคนเขาบอกว่า เห็ดอันนี้อร่อยกว่าพี่น้อง มันไม่ออกเป็นผืนนะมันออกทีละดอกสองดอกนะพี่น้อง แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยเอาเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะตรงนี้ก็มีอีกหย่อมหนึ่งนะคะพี่น้อง สวยงามอยู่ค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยเอาพี่น้องเจ้าค่ะเนาะ นี่ค่ะเห็ด มันจะออกมาจาก มันมีขี้หญ้ามาด้วยนะแล้วก็ บิดเอาเลยพี่น้อง สามีก็ได้ยุงอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคน ยุงเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง ไม่ไหวนะยุงที่นี่ ทุกปีไม่มียุงนะปีนี้ยุงเยอะมากเลยค่ะ มันจะออกป่า ติดกับบลูเบอร์รี่ต้นบลูเบอร์รี่นะนี่ต้นแห้งมันนะคะทุกคนนี่นะคะ เห็ดมันก็จะมุดอยู่แถวนี้นะคะมันอยู่ป่าต้นมอส อยู่ป่ามอสนี่แถวมอสซะนี่ไงบลูเบอร์รี่ยังสุกอยู่เลยพี่น้องเห็นไหมล่ะ สีดำเต็มไปหมดเลย มันตอนนี้มันเป็นน้ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะเอาไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็เก็บเห็ดสีดำนี่นะพี่น้องเนาะทีละดอกสองดอกก็ว่ากันไปเนาะ นี่ค่ะ ยุงก็ทายากันยุงเอาไม่อยู่ สงสัยต้องสั่งโรงงานให้อาบ อันนี้ดอกมันจะบานแล้วนะทุกคนเนี่ยเริ่มบานแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ดอกกำลังจุ่มๆแบบนี้นะทุกคน จุ่มๆแบบนี้เขาเรียกจุ่มเลย แล้วกำลัง ต้นไม้นี่ก็เกะกะ นี่ค่ะอันนี้กำลังอร่อย ผัดกะเพรา ชุบแป้งทอด สับๆแล้วก็ทำไข่เจียว อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เห็นมั่งไม่เห็นมั่งอย่าว่าวิตานะทุกคนเพราะยุงก็เยอะ เห็ดก็ต้องเก็บ พี่น้องพี่ตาเจอเห็ดเหลืองค่ะ FC ของพี่ตาไซบีเรียนพาแซบ สงสัยไม่มีคนเห็นนะมันอยู่ในรูนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ตาจะเปิดผอบมันก่อนนะ ไม่เยอะหรอกแต่ก็ยังสวยงาม นี่ค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ FC ของพี่ตาสวีเดน พาแซบ นี่ค่ะโอ้ยตาย ยังเปิดยังปิดนะทุกคนเนาะ3 ดอก4 ดอกค่ะทุกคนนี่ค่ะ 1 2 3อันนี้หักทุกคน สี่ ห้าดอกค่ะ สวยมากไม่สวยมากอ๋อมันบาน นี่ค่ะทุกคนเก็บใส่ตะกร้าก่อนนะคะ ค่ะสวยงามมากเลย ดอกมันบานมันจะเป็นกลีบกลีบกลีบแบบนี้นะเห็นมันปูที่สวีเดนนะคะ ค่ะ พี่น้องเดินตั้งไกลได้เจอสองดอกแอ้งแมงอยู่บางนี่ทุกคนเจ้าค่ะ โอ้ยยุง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 เอาชนะยุงไม่ได้เลยทุกคนเจ้าค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะสองดอก สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ยุงเยอะจริงๆพี่น้องเจ้าค่ะ พี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยนะคะทุกคน โอ้ยยุงก็ยุง บ่นทุกครั้งเก็บทุกครั้งยุงเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ยเหนื่อย ยุงเยอะ นี่ตรงนี้อีกสองดอกใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่นะเดี๋ยวมันเหลืองๆนะเออใช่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 เห็นไหมล่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เหลือตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะใช่ไหม สะท้อนแสงหน่อย ดอกเล็กๆหอยสัง ยุงเยอะ พี่น้องเห็นอะไรไหม เห็ดค่ะ มันสะท้อนแสงพี่ตาได้สังเกตเห็นสะท้อนแสงอยู่ตรงนี้ สองดอกให้เพลิน สามดอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่เนาะ เก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมสามดอก โอ้ยยุงกัดเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวจะตายเป็นมาลาเลมาลาเหลอเลย ยุงเยอะจริงๆอันนี้มันแตกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ใช่ค่ะมันแตกแล้วมันเก๋เกิน นี่ค่ะพี่น้องโอ้มันบานนะ เห็นมันหักปนนะพี่น้องแต่เอาได้อยู่นะ นี่ค่ะ มันแตก เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้องดูซิมองไม่เห็นเลยเนี่ยมองเห็นไหมโอ้ยยุง นี่ค่ะ ตีพระอบขึ้นมา นี่ค่ะ เห็นมัน ไม่รู้จะออกแบบไหนนะพี่น้องเนี่ยมันได้บุดออกมาจนมันแตกขาบหมดแล้วอะพี่น้อง เนาะมัน ดอกมันแตกหมดแล้วทุกคนเห็นไหมล่ะ นี่แค่ดอกมันแตกหมดแล้วทุกคน โอ้ยตีนมันดูสิพี่น้อง ตีนใหญ่ใหญ่แต่ว่ามันแก่แล้วเนาะ หอมมากเลยพี่น้องเวลาเราเจอมัน มันจะหอมแบบอีกกลิ่นหนึ่งนะกลิ่นส่วนตัวของนางนี่แหละ นี่ค่ะนี่ค่ะ พี่น้องเห็นอะไรไหมสามดอก พี่น้อง FC เห็นไหมคะพี่น้อง FC นะเห็นนะพี่น้อง FC ดูพี่ตามมานานแล้วต้องเห็นนะเห็ดสีเหลืองๆแบบนี้เนาะ นี่ค่ะมีสามดอกอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง FC ของพี่ตา แล้วก็อีกนิดอีกหนึ่งดอกเนาะ พี่น้อง FC ดูพี่ตามานานนะต้องเห็นอุ้ยเนี่ยมันซ่อนไปอุ้ยตาย อุ้ยตาย อุ้ยตาย <laughs> อุ้ยตายเจอขุมทรัพย์ เจอขุมทรัพย์ไม่ใช่ขุมทรัพย์ นี่ค่ะทุกคน เอามาไว้ฟังดีก่อนนะพี่น้อง FC พี่ตาจะได้เห็นชัดๆมันเห็ดตรงแบบนี้นะมันมีหญ้าแบบนี้นะพี่น้อง เห็ดมันออกมาไม่สวยดอกเจ้าค่ะ มันดันต้นหญ้าออกมาเนาะมันก็แตกมันก็บานแบบนี้เนาะ นี่ค่ะมันไม่รู้จะออกแบบไหนประมาณนี้เนาะมันไม่เหมือนที่ว่าออกแบบว่า ต้นบนต้นมอสอันนี้มันจะสวยงามกว่านะคะทุกคน เห็ดมันออกมามันจะสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่อันนี้มันมีหญ้าตรงนี้สานกันไว้มันก็มองไม่ค่อย นี่ค่ะอันนี้มาได้อีกหย่อมตรงนี้นะทุกคน ขอเก็บใส่ตะกร้านะคะมันก็เห็น นะกลีบมันจะสวยงามมากเลยค่ะเห็ดมันปูสวีเดนนะคะเห็น แล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวด้วยนะคะทุกคนเจ้าค่ะ วันนี้เราเก็บเห็ดรวมมิตรนะคะทุกคน เห็นอะไรก็เอาไว้ก่อนเนี่ยเผื่อไม่ได้ พี่น้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะทุกคนนี่ค่ะบลูเบอร์รี่ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้น้ำมันจะเยอะแค่นั้นนะคะทุกคนเจ้าค่ะ น้ำมันเยอะค่ะบลูเบอร์รี่ ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ จะเป็นน้ำเยอะหน่อยประมาณนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมนะ นี่ค่ะ แต่ปีนี้โอ้ ได้มาส่องบลูเบอร์รี่เจอเห็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เจอเห็ดค่ะทุกคน อุ้ยโชคดีมากเลย เห็ดเหลืองค่ะทุกคนตีก่อนนะคะ พี่ตาจะตีให้มันให้ก่อนนะตีให้มันก่อนนะ จะพาตีก่อนนะทุกคน ตีเห็ดนะคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ไม่มีปริญญาแต่ก็ไม่มี มีแต่อันนั้นเราไม่ว่านะมีแต่อะไรนะ อันเพลงนี้ก็ดังๆเลยเจ้าค่ะทุกคน นี่ค่ะมาเจออีก4ดอกนะมันบานเบอะเลยบานเหมือนหน้าพี่ตาเลย เก็บเข้าตู้ก่อนนะคะ มีนี่อีก2ดอกค่ะทุกคน พี่ตาคานเอานะช่วงนี้นะ มันง่มเงยง่มเงยแล้วมันเหนื่อยพี่น้องนี่ค่ะแตกแล้วนี่ทุกคน นี่ค่ะนี่โอ้อันนี้เราไม่เอาเหรอเนี่ย ทำไมมองไม่เห็นนางนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนจกออกมาปิดปิดปิด ปิดมันไว้ มาเจออีกนี่อีก3ดอกนะทุกคนเดี๋ยวจะหันกล้องมาตรงนี้นะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นนางแอบนางซ่อน มันเป็นนางแอบนางซ่อนนะคะนี่ค่ะ มันเห็ดป่าแบบนี้มันไม่ค่อยสวยทุกคนแต่ว่ามัน แตกอะเนาะมันออกมาแล้วมันแตกทุกคนเจ้าค่ะ มันอยากออกแต่มันไม่ได้ออกอะทุกคนมันมุด เจออีกแล้วค่ะเพื่อน FC พี่ตาเจอเห็ดอีกแล้วค่ะ FC เจ้าค่ะสองดอก สองดอกสามดอกค่ะ อยู่ในนี้แหละ นี่ค่ะเก็บ อันนี้สองดอกนะคะทุกคนแล้วก็มาตรงนี้อีกหนึ่งดอกนะเพื่อนเพื่อน FC นะคะนี่ค่ะ เนาะเราเก็บจะเก็บก่อนนะ นี่ก็หนึ่งดอก อันนี้เป็นดอกที่สอง นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นดอกที่สามค่ะทุกคนไม่ค่อยสวยนะ
โอ้เหนื่อยมากเลยค่ะไปเก็บเห็ด ว้าว เพิ่งออกจากป่าพี่น้องไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะทุกคน มาพี่น้องมาดูเห็ดพี่ตาว่าได้เยอะหรือได้น้อยนะ พี่ตาจะให้ดูนะคะวันนี้เก็บเห็ดวันนี้เนาะ ได้เห็ดเยอะและได้เห็ดมากนะทุกคน นี่ค่ะเห็ดเราวันนี้มาเก็บ กับสามีนะคะทุกคนเนาะได้เยอะได้น้อยก็ได้แค่นี้แหละวันนี้นะคะทุกคน ค่ะ วันนี้ก็พี่ตาก็ ขอฝากคลิปให้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้คลิปเข้าป่าเก็บเห็ดมันเห็ดรวมมิตรนะคะมันมีหลายเห็ดนะทุกคนนะมีเห็ดสีดำด้วยนะเห็ดทัดกันตะเล่นเนาะเห็ดอะไรเนาะ นี่ค่ะ นะเพียงคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ